Ladies and gentlemen, welcome to Study Corner. I'm at Satya Sai School. <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Study Corner มุมเรียนรู้สู่โลกกว้างค่ะ รายการ Entertainment สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่จะพาไปบุกทุกมุมความรู้ที่น่าสนใจ จากเพื่อนๆ และคุณครูคนเก่ง จากโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ได้ข่าวมาว่าเขามีการปลูกฝังภาษาอังกฤษนะคะ ให้ไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของนักเรียนเลย แต่จะมีวิธีการเรียนการสอนยังไงกันบ้างนั้น ตามเบเบ้ไปดูเลยค่ะ Let's go
How old are you? I am six years old.
Good morning teacher.
Oh, good morning.
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่ก็คือ Teacher Lauren นะคะ ขอสมัครเป็นลูกศิษย์ด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> งั้นก่อนอื่นนะคะ ต้องขอถามหน่อยว่า Teacher Lauren นะคะ มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษยังไงนะคะ ได้ข่าวว่ามีการปลูกฝังให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าไปอยู่ใต้จิตสำนึกเลย เป็นยังไงอะคะ
ก็มีหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็เวลาสอนก็ให้เด็กเขาคุยร้องเพลง มีเล่นเกม
อืม
แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็เราจะเปิดเพลงด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนเช้าเด็กเขาจะเดินด้วยเพลงภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็มี sleep learning
Sleep learning เหรอคะ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์อธิบายกิจกรรม sleep learning หน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงอะคะ
ได้ค่ะ ก็ sleep learning เด็กจะฟังภาษาอังกฤษนะคะ แต่เปิดเป็นเบาๆนะคะ ไม่ต้องรบกวนที่เขาเขาหลับอยู่นะคะ แต่เขาในจิตสำนึกของเขา
ค่ะ
แล้วก็สมมติว่าเขาฟังตลอด เขาจะพูดภาษาอังกฤษอัตโนมัติได้ค่ะ
อ๋อ และนอกจากกิจกรรมพวกนี้นะคะ โรงเรียนนี้นี่ยังมีการรณรงค์ให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษด้วย เป็นยังไงอะคะ
ก็ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเป็นวันภาษาอังกฤษ
ค่ะ อ่า
สวดมนต์เป็นภาษาอังกฤษนั่งสมาธิเป็นภาษาอังกฤษเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็พยายามพูดภาษาอังกฤษกับเด็กมากที่สุดค่ะ
โอ้โห แบบนี้นี่เองนะคะ น้องๆ โรงเรียนนี้ถึงได้พูดภาษาอังกฤษเก่งกันนะคะ ถ้างั้นวันนี้เบเบ้ขอนั่งเรียนกับ Teacher Lauren ด้วยนะคะ
เด็กๆ จะให้เขาเรียนด้วยไหม อ่า
เย้
ยินดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
Itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain that washed the spider out.
น้องเฟิร์นคะรู้สึกไงบ้างที่โรงเรียนนี้เนี่ยเขามีการเปิดนิทานภาษาอังกฤษให้หนูฟังก่อนนอนด้วย
เพราะว่าหนูหนูมีความสุข แล้วก็จะ แล้วหนูก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ชัดขึ้นค่ะ
อืม น้องเคนจิคะโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีให้พูดภาษาอังกฤษวันจันทร์กับวันพฤหัสด้วย หนูมีกิจกรรมอะไรต้องทำเป็นภาษาอังกฤษบ้างคะ
ได้นั่งสมาธิ
อืม
แล้วก็ได้ฟังเพลง
อืม
ฟังนิทานครับ
หนูได้อะไรบ้างคะ
ได้ความรู้ครับ
อืม น้องเหนือคะโรงเรียนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมภาษาอังกฤษเยอะแยะเลย หนูชอบกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษคะ
ครับ ฟังเพลงแล้วก็ฟังนิทานครับ
เหรอ แล้วหนูรู้สึกว่าได้อะไรจากการฟังเพลงฟังนิทานภาษาอังกฤษบ้าง
เกี่ยวกับพูดภาษาอังกฤษ
อือฮึ
แล้วก็รู้เรื่องคำศัพท์เยอะขึ้นครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ กับการปลูกฝังให้ภาษาอังกฤษเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเด็กๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการรณรงค์ให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษในโรงเรียนกันอีกด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเด็กๆโรงเรียนนี้เลยค่ะ แต่นอกจากมุมความรู้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยโรงเรียนสัตยาไสนะคะ ยังมีมุมความรู้ด้านอื่นๆ ให้เราไปบุกกันต่ออีกในสัปดาห์หน้านะคะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกับรายการ Study Corner มุมเรียนรู้สู่โลกกว้างได้ใหม่นะคะ ทางช่อง ทรูปลูกปัญญา โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม ทรูวิชั่นส์ เก้า ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนนะเด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย